นี่คือบทสัมภาษณ์ของสาวๆชาวอังกฤษเกี่ยวกับเหตุผลที่พวกเธออยากจะมาประเทศไทย โดยพวกเธอบอกกันเป็นเสียงส่วนใหญ่ว่าประเทศไทยนั้นผู้คนเป็นมิตร และวัฒนธรรมของที่นี่ก็น่าสนใจ และยังมีอะไรที่มหัศจรรย์มากๆอยู่ที่นี่ โดยในคลิปวิดีโอนี้พวกเธอจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมานะคะ เราก็มาอยู่กับสาวชาวอังกฤษ2คนนี้ โดยคุณยาสุได้มาสัมภาษณ์กับพวกเธอถึงเหตุผลที่พวกเธอมาที่ประเทศไทย มาที่คำถามแรกนะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่าพวกคุณมาที่ประเทศไทยนานแค่ไหนแล้ว พวกเธอจึงได้ตอบว่าพวกเรามาได้3เดือนแล้ว จากนั้นเขาก็ได้ถามเธอต่อว่าตอนนี้พวกคุณทำอาชีพอะไรกันอยู่ สาวคนแรกเธอได้ตอบว่าตอนนี้ฉันทำงานเป็นฝ่ายบัญชีในแผนกวิศวกรรม ส่วนอีกคนเธอได้ตอบว่าตอนนี้ฉันทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในบาร์เทนเดอร์อยู่ในผับแห่งหนึ่ง ต่อมาเขาได้ถามกับเธออีกว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ พวกเธอก็ได้ตอบว่าพวกเราแค่อยากมาเที่ยว และฉันคิดว่าเราอยากจะมาที่ประเทศไทยมาโดยตลอด เพราะว่าที่นี่มีอะไรให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้หรือการท่องเที่ยว และเรารักอาหารไทยด้วย และอีกอย่างที่นี่ก็มีอากาศร้อนดี มาที่คำถามต่อไปนะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่าพวกคุณเคยไปที่ไหนในประเทศไทย และชอบที่ไหนมากที่สุด พวกเธอเลยได้ตอบว่า ตอนที่พวกเรามาถึงกรุงเทพ เราก็ขึ้นเครื่องบินเดินทางไปที่เชียงใหม่ในทันทีเลย จากนั้นก็มาต่อที่ภูเก็ต กระบี่ แถมเราก็เคยไปที่เกาะพีพีด้วย ที่นั่นมีปาร์ตี้เยอะมากๆ ส่วนสถานที่ที่ฉันชอบก็คือเชียงใหม่ ส่วนสาวชุดแดงเธอได้บอกว่า ส่วนฉันชอบอ่าวนางที่กระบี่ แล้วก็มาที่คำถามสุดท้ายนะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่าวัฒนธรรมไหนของประเทศไทยที่ทำให้พวกคุณรู้สึกทึ่ง พวกเธอเลยได้ตอบว่า พวกเราไม่ค่อยตกใจมากเท่าไหร่นัก เกี่ยวกับวัฒนธรรมของที่นี่ เพราะว่ามันไม่ผิดคาดจากที่เราได้หาข้อมูลจากโซเชียลมีเดีย เพราะผู้คนของที่นี่เป็นคนดีและน่ารัก มันแตกต่างจากที่อังกฤษของเรามากๆ แต่ถ้าจะมีให้ตกใจก็คงจะเป็นเรื่องการจราจรของที่นี่มากกว่า คำถามแถมอีกคำถามนะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่า พวกคุณมีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับการออกเดทกับพวกคุณไหม พวกเธอเลยได้บอกว่า อย่างแรกเลยก็คือผู้ชายควรที่จะปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างเคารพ และไม่ก้าวก่ายจนเกินไป หรือการทำตัวไม่สุภาพ เพราะพวกเราไม่ชอบมันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าพวกเขาเป็นแค่เด็ก มาที่สาวอังกฤษคนต่อมานะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่าพวกคุณมาจากที่ไหน สาวคนแรกเธอได้ตอบว่าฉันมาจากลอนดอน ส่วนอีกคนจึงได้ตอบไปว่าฉันมาจากเมืองที่อยู่ระหว่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ มาที่คำถามถัดมานะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่าพวกคุณมาไทยนานแค่ไหนแล้ว และเคยไปที่ไหนมาแล้วในประเทศไทย พวกเธอจึงได้ตอบไปว่าเราอยู่ที่นี่มาได้ 25 วันแล้ว และเราก็เคยไปมาหลายที่มากๆ เริ่มต้นจากกรุงเทพ จากนั้นก็ขึ้นไปเชียงใหม่ และก็ได้มาต่อที่เกาะพีพี และสุดท้ายพวกเราก็มาอยู่ที่ชายหาดที่กระบี่นี่แหละ มาที่คำถามต่อมานะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่า ตอนนี้พวกคุณทำงานอะไร สาวคนแรกเธอได้ตอบว่า ฉันเพิ่งจะเรียนจบ และกำลังทำงานด้านการตลาด แต่มันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ฉันก็เลยออกจากงาน และก็มาเที่ยวที่นี่ จากนั้นฉันก็จะคิดต่อว่าอยากจะทำอะไร ส่วนสาวอีกคนเธอได้ตอบว่า ฉันเป็นนักเต้นมืออาชีพ และก็เป็นครูสอนเต้นรำให้เด็กๆ มาที่คำถามต่อมานะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่า พวกคุณชอบอะไรมากที่สุดในประเทศไทย พวกเธอก็เลยตอบว่า พวกเราชอบช้อปปิ้งที่นี่ เพราะว่าที่นี่ของราคาถูกมากๆเลย ก่อนฉันจะมาที่ชายหาด ฉันก็ได้แวะซื้อบิกินี่จากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ชุดว่ายน้ำของพวกเราเป็นของแบรนด์เนม ซึ่งเป็นแบรนด์โปรดของเราเลย แถมในระหว่างนั้น ฉันก็ได้ซื้อกระโปรงมาด้วย ซึ่งมันมีราคาถูกมาก และก็สวยมากๆด้วย มาที่คำถามสุดท้ายนะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่า พวกคุณมีอะไร อยากจะแนะนำเกี่ยวกับการออกเดทของคุณไหม พวกเธอก็ได้บอกว่า อย่างแรกเลย เราคิดว่าผู้ชายควรจะมีความมั่นใจ แต่ก็ไม่มากเกินไป และมีความสุภาพ มาที่คนต่อมานะคะ เขาได้ถามคำถามแรกกับเธอว่า พวกคุณทำงานอะไรกัน พวกเธอก็เลยได้ตอบว่า พวกเราเพิ่งจะเรียนจบจากสาขาธุรกิจ และตอนนี้พวกเราทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่ มาที่คำถามต่อมานะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่า อะไรที่ทำให้คุณมาที่นี่ พวกเธอก็ได้ตอบว่า พวกเราแค่อยากจะมาเที่ยวที่ประเทศไทย และท่องเที่ยวพร้อมกับสำรวจวัฒนธรรมใหม่ และพบปะกับผู้คนใหม่ๆ เพียงเท่านั้น จากนั้นเขาก็ได้ถามกับพวกเธอว่า ตั้งแต่พวกคุณมาที่นี่ พวกคุณรู้สึกยังไง พวกเธอก็ได้ตอบว่าที่ประเทศไทยมันดีมากๆ ไม่ผิดหวังเลยสักนิด ที่นี่มีอะไรให้ทำมากมาย และน่าตื่นเต้นเสมอ เราเคยไปมาหลายที่มากๆ เช่นกรุงเทพ เชียงใหม่ กระบี่ เกาะพีพี ภูเก็ต และก็ที่อื่นๆอีกมากมาย เราชอบที่นี่มากๆ เราก็เลยมาที่นี่ มาที่คำถามต่อไปนะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่า คุณมีอะไรอยากจะแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยไหม พวกเธอเลยได้ตอบไปว่า อย่างแรกเลยพวกคุณควรที่จะพกเงินสดมาด้วย เพราะว่าที่นี่บางพื้นที่ก็รับแค่เงินสดเท่านั้น และอีกอย่างพวกคุณไม่ควรที่จะพกของมาเยอะจนเกินไป เพราะคุณสามารถหาซื้อเสื้อผ้าหรือของใช้อื่นๆ จากที่นี่ได้เลย เพราะมันมีราคาถูกมาก มาที่คำถามสุดท้ายนะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่าอะไรในประเทศไทยที่ทำให้พวกคุณรู้สึกช็อกมากๆ พวกเธอก็เลยบอกว่าคงจะเป็นเรื่องของการจราจรของที่นี่ เพราะเวลาที่เราจะข้ามถนน เราจะต้องดูรถให้ดี หรือแม้แต่ตอนที่เราข้ามทางม้าลาย เราก็ยังต้องระวังไว้เพราะว่าผู้คนที่นี่ขับรถกันเร็วมากๆ มาที่คนต่อมานะคะ เขาได้ถามกับเธอว่าคุณมาอยู่ที่ประเทศไทยนานแค่ไหนแล้ว เธอเลยได้ตอบว่าฉันออกเดินทางมาเป็นเวลา 6 เดือนแล้ว และฉันใช้เวลาในประเทศไทยมาได้ 3 เดือนแล้ว และอีกไม่นาน ฉันก็ต้องเดินทางออกจากประเทศไทย เพราะพาสปอร์ตของฉันจะหมดอายุแล้ว มาที่คำถามต่อมานะคะ เขาถามกับเธอว่าอะไรที่ทำให้คุณมาที่นี่ เธอจึงได้ตอบไปว่า ฉันตั้งใจว่าอยากจะมาที่เมืองไทยมาโดยตลอดตามรอยของพ่อแม่ของฉัน เพราะว่าพวกเขาเคยมาที่นี่ในช่วงปี 1990 พ่อแม่ของฉันเล่าเกี่ยวกับที่นี่ให้ฉันฟังมาโดยตลอด โดยประเทศไทยนั้นมันสวยมากๆ ฉันก็เลยได้ตัดสินใจมาที่นี่ มาที่คำถามต่อไปนะคะ เขาได้ถามกับเธอว่าคุณทำงานอะไร เธอก็เลยตอบไปว่าฉันทำงานเป็นฟรีแลนซ์เกี่ยวกับกราฟิกดีไซน์ มาที่คำถามต่อไป เขาได้ถามกับเธอว่าสถานที่โปรดของคุณในประเทศไทยคือที่ไหน เธอบอกว่าสถานที่โปรดของฉันก็คือหาดอ่าวนาง ฉันชอบที่นี่มากๆ เพราะว่าที่นี่อากาศดี มาที่คำถามสุดท้ายนะคะ เขาได้ถามกับเธอว่าวัฒนธรรมอะไรในประเทศไทยที่ทำให้คุณรู้สึกชื่นชมมากๆ เธอเลยได้ตอบว่าฉันอยากจะบอกว่าที่นี่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกับประเทศของฉันมากๆ ฉันไม่เคยออกจากยุโรปมาก่อน แต่พอฉันได้มาที่ประเทศไทย ฉันรู้สึกเลยว่าที่นี่มันดีกว่าที่อังกฤษมาก มาที่คนต่อมานะคะ เขาได้ถามกับเธอว่าคุณมาจากที่ไหน และคุณทำงานอะไร เธอเลยได้ตอบว่าฉันมาจากอังกฤษ และฉันเคยทำงานผลิตรายการทางโทรทัศน์ และตอนนี้ฉันก็ลาออกมาแล้ว เพื่อมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย มาที่คำถามต่อมานะคะ เขาได้ถามกับเธอว่า ตอนนี้คุณมาเที่ยวที่ประเทศไทยได้นานแค่ไหนแล้ว เธอก็เลยตอบไปว่า ตอนนี้ฉันเพิ่งจะเดินทางมาที่นี่ได้เพียงแค่1เดือน ฉันเดินทางมาหลายประเทศมากๆ ในเอเชีย แต่ฉันชอบที่ประเทศไทยมากที่สุด จากนั้นเขาก็ได้ถามต่อว่าคุณชอบอาหารในประเทศไทยไหม เขาก็เลยตอบว่าอาหารที่ประเทศไทยมีให้เลือกเยอะมากๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อน ซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากับฉันมากเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วฉันก็คิดว่ามันอร่อยดี มาที่คนต่อมานะคะ เขาได้ถามกับพวกเธอว่า พวกคุณมีแผนการเดินทางที่ประเทศไทยอย่างไรบ้าง พวกเธอตอบว่า พวกเราไม่ได้คิดแผนอะไรไว้มากมาย พวกเราแค่อยากจะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มากที่สุด และก็เดินทางไปสถานที่หรือจังหวัดต่างๆของประเทศไทยให้เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้ ตอนนี้เราคิดไว้ว่าจะเดินทางไปหลายๆที่เช่น เชียงใหม่ ภูเก็ต เกาะพีพี แล้วก็ที่อื่นๆอีกมากมาย มาที่คนสุดท้ายนะคะ เขาได้ถามกับเธอสั้นๆว่า พวกคุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว พวกเขาก็ได้บอกว่า วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของพวกเราแล้ว เพราะเราเดินทางมาอยู่ที่นี่ได้ 10 วันแล้ว และพวกเราก็ชอบที่นี่มากๆ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับบทสัมภาษณ์ที่เราได้นำมาเป็นเพียงบทสัมภาษณ์เพียงบางส่วนที่ทางช่องของเราได้นำมาหยิบยก และเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง หากชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ